ซักผ้าซักแพรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะสาวเดือนก็ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ทุกคนสาวเดือนก็จะได้เอาผ้าเอาแพรไปซักข้างใน เออ เอาไปตากข้างในเว้าผิดพี่น้อง เก็บผ้าใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะทุกคนบางงานบ้านงานเรือนก็ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยนะคะสาวเดือนก็ได้ ซักผ้าไว้ก็ต้องเอาไปตากข้างใน เพราะว่าฝนเนาะพี่น้องฝนริน ฝนรินพี่น้องเอ้ยฝน ซักผ้าบ่ถูกมื้ออีหลีพี่น้องนะคะ ซักก็บ่ถูกมื้อถูกยาม เป็นจั่งซี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ้าวบ่เป็นหยังแห้งคือเก่าพี่น้องป้องปายนะคะ แห้งคือเก่าผ้าแพรเฮานะคะ ทุกคนค่ะนะ เอาเรียบร้อยผ้าแพรของเรานะคะ ทุกคนค่ะเรียบร้อย ไปไว้ข้างในก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
Stehst du?
รอตากก่อนพี่น้องนะคะผ้าแพร
Der miese Arsch Kian und seine Clique.
รอ ตาก
Wie leben die jetzt wohl?
จักหน่อยพุ่นละพี่น้องเอ้ย ลูกสาวกินข้าวอิ่มก่อนนะคะ
Shit, Mann.
สิได้เอาราวตากผ้าเพราะพื้นที่เฮามันแคบเด้สะพี่น้อง
Kleine Gangster, aus denen im Leben nichts wird.
ลูกสาว นั่งอัน กินข้าวอยู่นี่อยู่พี่น้องเอ้ยนะคะ
Oh,
นี่แคบ